จากนโยบายรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีให้มีการนำกีฬามาพัฒนาคุณภาพการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงได้ดำเนินการโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ โดยคัดเลือกโรงเรียนที่มีความพร้อมเข้าโครงการตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน เข้าสู่ปีที่ หก มีจำนวน สิบสอง โรงเรียน นักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ คน การขับเคลื่อนโครงการของพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ สมาชิกวุฒิสภา อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ หัวหน้าผู้แทนพิเศษของรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่งผลให้โครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ เกิดขึ้นใน สาม ระยะ จุดประกายความฝัน มุ่งมั่นสู่อนาคต ปรากฏสู่ความสำเร็จ โดยเริ่มจากระยะแรก รัฐบาลเป็นผู้จุดประกายความฝัน ระยะที่สอง สถานศึกษาสานต่อความมุ่งมั่นสู่อนาคต และระยะที่สาม ปรากฏสู่ความสำเร็จ ด้านวิชาการและคุณภาพ จากความห่วงใย มุ่งมั่นสานต่อของพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ที่มีต่อโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ จึงเกิดโครงการคลินิกเสริมทักษะ เติมประสบการณ์กีฬาฟุตบอล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้นักเรียนในโครงการได้รับการพัฒนาต่อยอดทักษะทางด้านกีฬาฟุตบอลอย่างต่อเนื่อง จากผู้ฝึกสอนที่มีประสบการณ์ระดับชาติ พัฒนาทักษะนักเรียนไปสู่ความเป็นเลิศ เสริมสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนที่กำลังจะจบการศึกษา รู้เข้าใจกฎกติกา เทคนิควิธีการ กระบวนการเล่นฟุตบอล สู่ระดับมืออาชีพ เป็นต้นทุนทรัพยากรในพื้นที่ให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน และเกิดความสันติสุขของจังหวัดชายแดนภาคใต้ และตอบรับตามแนวทางพระราชดำริ รัชกาลที่สิบ สืบสาน รักษา และต่อยอดเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎร โครงการคลินิกเสริมทักษะ เติมประสบการณ์กีฬาฟุตบอล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้